สวัสดีครับป๋าโกสุริโยบ้านท่าครับ นับมือโกไปหน้าเงินสิใช้ก็แฮงหลายพี่น้องครับ เดี๋ยวงวกพุ่นงวกพี้ จักสิถ่ายหยังพี่น้องเอ้ย เอ้า เวทีคือเก่านี่ล่ะพี่น้องครับ เวทีคือเก่านี่ล่ะ ยังบ่มีหม่องนั่งถ่าย <laughs> เวที เวทีครับ สิ 6 โมงแล้วพี่น้อง อีก 15 นาทีครับ 6 โมงแลงครับ อัปเดตสถานการณ์ตอนนี้ครับ อยู่ที่ว่าการอำเภอ ข้างเลยครับ ข้างที่ว่าการอำเภอครับ หรือที่ว่าการอำเภอนี่แหละครับ รัตนสุรินทร์ครับพี่น้องครับ โอ้ มันคือกว้างใหญ่ไพศาลแท้เนาะ เพิ่นกางเอาสังกะสี แหม พี่น้อง ถือว่า โอ้ คันคนเข้าเต็มนี่ ล้านแตก ล้านแตก แตกล้าน ล้านแตกแน่นอนครับ มื้อนี้มีไลฟ์สดด้วยครับ คือจั่งว่ามื้อสุดท้ายบอสว่าครับ ทีมงานจูดี้ไลฟ์สดครับ ท้องฟ้ากะปลอดโปร่งอยู่ครับตอนนี้ครับ ยังปลอดโปร่งอยู่ครับ ไร้วี่แววน้องฝนครับ ไร้วี่แววน้องฝนอยู่ครับ ครับ แต่ว่าทีมงานก็บ่น่าประมาทละครับ ก็น่าสิกางเต็นท์ไว้ให้อาจารย์นักดนตรีไว้คือเมื่อคืนนี่แหละครับพี่น้องครับ กางเต็นท์ไว้คือเก่าครับ ฉากกำลังเข้าพี่น้อง ฉากกำลังเข้าครับ อากาศเย็นๆ แล้วครับ บ่มีแดด บ่มีแสงแดดแล้วครับพี่น้อง ทีมงานฉากประดับไฟกำลังทำหน้าที่ละตอนนี้ละ เอา ว่ากันไปครับ เริ่มสตาร์ทก็สิ 3 ทุ่มพุ้นละพี่น้องครับ ซาวด์เช็ค ซาวด์หยังก็สิ แล้วก็สิ 3 ทุ่มนะครับ แมวล่ามาแล้ว แมวล่าสันตัวครับ เอิ้นแขกเอิ้นคนเนาะพี่น้องเนาะครับ ตามสถานการณ์ครับ งานปิดวิกเฮาก็จะประมาณนี้ครับพี่น้องครับ งานปิดวิกก็จะประมาณนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยครับ เป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเอฟซีเอ้ย พี่น้องเจออยู่บ่พายุฤดูร้อน เฮือนซานบ้านซ่องเป็นจั่งใดเนาะ บางคนก็ว่า โอ้ย หลังคาเปิด หลังคาเปิง ครับ ทางต่างจังหวัดบ้านผู้ใดแน่ สังกะสีอ้อมก็สิแล้วแล้วล่ะพี่น้อง สังกะสีอ้อม ติดถนนใหญ่ล่ะเพิ่นน่ะสะดวกไปมาครับพี่น้องไทยสุรินทร์เด้อไทยอำเภอรัตนะไทยอำเภอใกล้เคียง ครับ สนมบ่ โนนนารายณ์แน่เนาะพี่น้องเนาะครับ ท่าตูมหมู่นั่นล่ะครับมาให้กำลังใจแหน่เด้อ ยกสุดท้ายล่ะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ ยกสุดท้ายแล้วคันแม่นมวยก็ได้ครับยกหาแล้วพี่น้องยกหาแล้ว ครับ โอ้ไม่ใช่ลูกสาว
ซื้อกับข้าว
อันใดลูกนะมันเป็นตาแซ่บเด้อ เนื้อหยังเนื้อหมูหรือเนื้อวัว โอ้ปิ้งอยู่ไสล่ะพ่อจะไปสัมผัสเบิ่งนี่ ลูกสาว เพิ่นว่าปิ้งซี้นนั่นกับข้าวเหนียวนั่นป๋าโก้มักหลายแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี่ก็แล้วกับปลาอินทรีทอดเด้ล่ะแม่ใหญ่เลาทอด พอดีไปนอนบ้านเลาทอดใส่กระแก๊บมาให้ จับ หอมหัวใหญ่เข้าไป <laughs> หอมแห้งเอา หั่นบักพริกใส่ ตาตีตวงเอ้ย จ้ำใส่กับข้าวเหนียวคักปานหยัง กัดบักพริกใส่แหน่กัด หอมแห้งใส่นำแหน่ ข้าวเหนียวจ้ำบัดนี้ปลาอินทรีพี่น้องตวงใส่กันเป็นตาหน่ายครับแล้ว แล้วเช้าย้อนอยู่พี่น้องครับ บ่ายมายังหาแนวกินบ่ทันได้ได้อยู่เดี๋ยวนี้ค่ำก็สิรวบใส่ เวลาเดียวนี่แหละพี่น้อง ถ่ายคลิปแล้วก็สิไปหาอาบน้ำอาบในซั่นตั่ว <laughs> อัปเดตสถานการณ์ ให้พี่น้องเบิ่งก่อน แหม่ยูทูบเบอร์ครับวิถีครับโอ้ย หัวหน้าผม อันนี้บ่มีหยังแหน่มีแต่ริ้วอย่างเดียวเด้นี่ โอ้ย ใส่ฮอดเสื้ออุ๋งอิ๋งบัดนี้ นั่น
แต่ว่ามันป๋าโก้ล่ะอายุหลายกว่าหมู่เด้
โอ้สุดยอดเลย หัวหน้าอำนาจผม สาดกลับมาเพิ่มแน่แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย บัตรราคาเห็นเพิ่นโฆษณาลด120ครับส่ำกันกับ120เด้อพี่น้องเอ้ย120กับ120ไทยสุรินทร์ครับผม มาเบิ่งหมอลำครับ มันแม่นถิ่นกันตรึมอยู่บ่แถวนี้ครับแม่นถิ่นกันตรึมบ่หรือถิ่นอีสานใต้เฮานี่ หมอลำมันก็เบิ่งคือกันรัตนานี่มาหลายเทื่อแล้วเด้ครับพี่น้อง แต่ว่าเสียงตอบรับยังบ่เท่าที่ควรครับเอาเบิ่งมื้อนี้ครับมาลุ้นนำกันครับ มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้จัดเพิ่นก็โอ้ไปจัดหลายหม่องหลายบ่อนเด้เจลำไยเราก็ได้ เนาะ แต่ละหม่องเราก็ เป็นจั่งใดแล้วพี่น้องเอ้ยตามที่ตามมาครับ พี่น้องก็สิทราบดีรู้ดีครับผู้ใดเป็น FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง โอ้ป๋าโก้คือว่าดีแท้มื้อนี้ <laughs> นอนอิ่มบ่ แล้วนอนอิ่มหรือเราได้เมือบ้านบ่ เอ้าผู้ใดนี่ผู้ใดนี่
เจบีคนรัตนะครับ
โอ้เจ้าถิ่น
คนรัตนบุรีครับ
เจ้าถิ่นตัวนี้ ใส่เสื้อสาวน้อยเราเป็นคนสาวน้อยบ่นี่ เจ้าถิ่นตัวมื้อนี้เสี่ยบี้เล่นอยู่บ้านเราได้มื้อนี้โอ้ บี้ลำเพลิน Official เลยเด้พี่น้อง เขาตระกูล Official เลยเด้ เขาลำเพลินละครับ ว่าจังซั่นนี่ล่ะแต่ผมก็บ่ทันเข้าไปส่องแต่ว่าถามเพิ่นว่าเพิ่นเข้าแล้ว <laughs> บ่ตัวนะ <coughs> เอา6 โมงแลงแล้วพี่น้อง มาเด้อมาจวดจาดฟาดเบือนนำกันเด้อ ฤดูกาลหน้าพุ่นนี้ยังสิได้มาอีกนี่รัตนานี่แม่นบ่พี่น้อง <laughs> โอ้ย เอาอัปเดตสถานการณ์ครับ เวทีสาวน้อยฉากขึ้นแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ฉากขึ้นไฟกำลังสิขึ้นตามมาแล้วบัดนี้เอ้า มื้อแลงก็มาลุ้นซอยกับผู้จัดสั่นตัวเนาะพี่น้องเนาะป๋าโก้ก็สิอัปเดตให้เบิ่งอยู่ดอกครับ ว่าสถานการณ์เป็นแนวใดครับผู้จัดเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะ ส่วนตัวเบิ่งแยงกันตัวเนาะพี่น้องเนาะครับ ลงเรือลำเดียวกันแล้วก็ซอยกันไปสั่นตัวโฆษณาให้เพิ่นนำแหน่ตัวเชิญชวนพี่น้อง เขามาดูเขามาชมสั่นตัวหมอลำเฮา ลำเพลินเด้หนึ่งเดียวเนี่ยแม่นบ่เพิ่นว่าเด้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับหนึ่งเดียวเนาะลำเพลินเต้ยสะเดือดครับจวดอย่างเดียวครับ บ่มีคำว่า ได้ยืนอยู่ซื่อๆเอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ เวลาล่วงเลยมาหลายนาทีแล้วพี่น้องครับขอบคุณทุกการติดตามเด้อช่องป๋าโก้อันผู้ใดบ่ทันติดตามเบิ่งคลิปใหม่ก็กดติดตามให้แหน่พ่อป๋าโก้ได้ดังปึ้งแหน่จักหน่อยสั่นตัวเนาะ เฮ้อ คนติดตามก็ดังปึ้งเด้อพี่น้องแหมคนติดตามเพิ่มขึ้นก็คนเบิ่งมาส่องเบิ่งแล้วยังอ้อเยาะอยู่คือเก่านี่ห้วย ไปทางไหลไปทางไหลพี่น้องสั่นตัว เอาอยู่ดีมีแฮงพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับสำบายดีครับสวัสดีครับ